เคยเห็นเหี้ยไหม
เออเคยเห็นเหี้ยไหมใช่ไหม ผมคิดว่าผม เกิดมาขนาดนี้มันก็ต้องเคยเห็นกันบ้างแหละนะเออ
เออเอา
เออ
นะครับแต่ว่าไอ้ตัวเหี้ยที่ว่านี้นะมัน
ครับ
ตีนเนี่ยมันเหนียวประทานโทษนะภาษาไทยๆนะ
ติดอ่ะก็ก็สายพันธุ์คล้ายๆพวกไอ้ไอ้จิ้งจกตุ๊กแกอะไรเงี้ยนะ
อ่า คือตีนเนี่ยมันเหนียวใช่
อ่าติด
มันไปเกาะพื้นผนังเนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าตีนมันเนี่ยเหนียวกว่าตุ๊กแก
อ่า เออเมื่อก่อนก็มีท่าเต้นที่เรียกเหี้ยตะกายเต๋อโทษนะใช่ไหมใช่ไหมจำจำได้ป่ะในยุคหนึ่งมันจะมีใช่ไหม
เอาดูนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอ่า
เอาดูภาพนี้
เหี้ยขึ้นเรือแล้ว
ช่วยห้างนะช่วยห้างนะเอาไปเลี้ยง จับเลยก็ก็ก็ทุบนะ
โอ้ ป้าดิไอ้ เรียบร้อย อ่า
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบ้านๆนะครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะนะฮะชาวบ้านอยู่ที่ทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชในตอนแรกเลยก็ไปเจอตัวเงินตัวทองตัวนี้แหละประทานโทษเถอะนะครับเรียกแบบชาวบ้านก็ตัวเหี้ยบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ไปเกาะผนังอยู่ที่หน้าร้านนะครับเนี่ยร้านเขาก็ปิดเนี่ยนะแล้วก็คนก็พยายามที่จะไปจับมันอย่างนั้นเถอะตัวเหี้ยเนี่ยก็เนี่ยเกาะอยู่ข้างบนเขาก็พยายามที่จะเอาเอาของเนี่ยไปเคลียร์มันก็เกาะฮะเกาะเท้าเนี่ยตีนเนี่ยเกาะเหนียวแน่นหนึบเลยไม่ยอมตกลงมาจนกระทั่งคงจะเมื่อยไปเองว่าอย่างนั้นเออเมื่อยไปเองตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับหลังจากที่เอาไม้นะฮะไปเขี่ยเขี่ยนี่นะฮะนะหลังจากที่พยายามที่จะขืนจะฝืนแล้วนะครับ
อืม
<coughs> ขออภัยนะครับตกลงมาแล้วก็วิ่งไปไปฝั่งโน้นทางฝั่งโน้นก็รออยู่ฮะ
ครับ เดี๋ยวเป็นลูกอ่ะนะอืม
รออยู่ รออยู่สุดท้ายก็วิ่งกลับมาฝั่งนี้อ่านะครับไม่มีที่ไปก็เลยจับได้นะครับถามว่าถามว่าห้องแถวที่ว่านี้อยู่ที่หมู่อะไรอยู่ที่หมู่ที่สองเออนี่นะครับอยู่ที่หน้าตึกแถวก็แค่นี้เองข่าวนี้ไม่มีอะไรมาก
อืม อืม อืม
ครับมาแล้วให้ดูกัน
อืม